ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่อ่าน้องตู่หรือเชฟตู่ของเราได้มาอธิบายเรื่องของอาหารแล้วเนี่ย เชฟตู่ครับตัวนี้ผมทานตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
โดยแม่นแหละ ได้
เขาบอกว่าพี่กิติครับ อะไรนะพี่กิติพูดเมื่อกี้อะไข่ปลา
ไข่ปลา
ไข่ปลา
ทำอะไรฮะไข่ปลาทำอะไร
ปลาส้ม
เราจะทำมาหมัก มาหมักข้าวโดย
เอามาหมัก หรือเอามาดอง
ดอง ภาษาไทยเอิ้นดอง
อืมมีกะทิไหมน้องตู่
โดยมี
มีกะทิพี่กะทิสีมันสวยมากอะ
สีสวยสีจากไข่ปลา
สีจากไข่ปลา
โดยธรรมชาติครับสีธรรมชาตินะครับ
ท่านผู้ชมดูนี่ฮะ สีจากไข่ปลา สีสวย ธรรมชาติเลยนะน้องตู่
โดยธรรมชาติ
ขออนุญาตนะฮะใช้ช้อนแล้วก็กินกับข้าวเหนียวน้องตู่บอกว่าข้าวเหนียวต้องใช้มือจก ตอนนี้ผมต้องใช้ใช้ช้อนครับ ไม่อร่อยได้ยังไงน้องตู่มานั่งอยู่นี่
ครับ
นะพี่ตินะ
ครับ
ก็บอกไม่อร่อยเดี๋ยววันหลังน้องตู่บอกไม่ต้องมานะครับพี่สุวัสด์เดี๋ยวเมนูที่สองเดี๋ยวผมกินสักพักก่อนแล้วเดี๋ยวต่อเมนูที่สองวิจิอร่อยนะ
ครับ
ให้น้องเขานั่งดู
อืมหอม
เมนูที่สองนะฮะที่จะต้องชิม น้องตู่บอกว่าไม่ชิมไม่ได้ น้องตู่ชื่อเมนูอะไรนะครับ
อันเอาหลามเนื้อควาย
ออหลามเนื้อควาย
เนื้อควายโดย
นะครับภาคกลางเราก็คือไทยก็คือควาย
โดย
วันนี้มาหลวงพระบางพี่กิติบอกให้ผมกินแต่เนื้อควายนะไม่มีเนื้อวัวเลยนะ
ครับ หาทานยากเนื้อควาย
เออนี่พี่ติพูดถูกฮะเพราะว่าในในในส่วนของกรุงเทพหรือว่าในส่วนของอ่าอ่าเวียงจันทร์เนื้อควายจะหาทานยากหาทานยาก
หาทานยากครับ
น้องตู่วันนี้เลยรังสรรค์เมนูเราเป็นเนื้อควายทั้งหมด
ครับจากเนื้อควายล้วน
ทานอย่างนี้ใช่ไหมน้องตู่
โดย
อื้อหือน้องตู่ทำไมมันไม่เหนียวอ่ะ
หึ ตัวนี้เราจะตุ๋นมัน
ตุ๋นใช่ไหม
จะโดยตุ๋นให้มันเนื้อที่ว่านุ่มมาวพอดีกินจะบ่เละเกินไป ให้มันมาวที่ว่าทุกคนกินได้หั้นนะ
อืม ถ้ามันไม่มีกลิ่นเลยนะ
ตัวนี้เราจะไปย่างมัน
อ๋อกรรมวิธีคือย่าง
ย่างให้มันหอมโดย
ย่างให้ห้อม
ย่างให้มันหอมแล้วก็มาต้ม
พี่จิมาลงตัวหมดเลยนะ
ครับใช่ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นผักเยอะๆ คิดว่าจะมีกลิ่นมีอะไร เอ๊ะ ทานไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชม เมนูดูหน้าตาบ้านๆนะฮะแต่รสชาตินี่อินเตอร์จริงๆนะครับ น้องตู่นั่งยิ้มอยู่คนเดียวผมนั่งทานเนี่ย
ได้ได้รสชาติของสมุนไพรนะมีกลิ่นกลิ่นเฉพาะของสมุนไพรตัวนี้มีมีอะไรบ้างนะ
สมุนไพร
ตัวนี้มีอันผักอีตูเนาะว่าภาษาลาวเนาะผักอีตูแล้วก็มีผักชีลาว
ผักอีตู
แล้วก็มีบัว
ชีลาว
แล้วก็มีผักฮาผึง
โอ้โห
เป็นธัญพืชที่ว่ามันหาได้แต่อยู่หลวงพระบาง
อ่าผักอะไรนะชื่ออะไร
ฮาผึง
ชาติ
โดย เพราะว่ามันมีแต่อยู่หลวงพระบางเนาะ อยู่เวียงจันทน์ก็ค่อนข้างจะยาก
อ๋อเป็นเป็นพืชพื้นถิ่นเนาะ
มันพืชพื้นถิ่น
พืชพื้นถิ่น
โดย
มันในนี้มี
พืชพื้นถิ่น
เนี่ยเป็นประมาณเป็นท่อน
เป็นค่ะ โดยเป็นสะคาม
เป็นจะค่า
พี่พี่ติช่วยกินหน่อยเนื้อวัวเอ้ยเนื้อเนื้อควาย
อันนี้จะเป็นกลิ่นรสชาติเฉพาะของเขา
อื้อหือ
ถ้าพี่ลองเทสดูมันจะซ่าๆอืม
ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยตัวนี้
อืม
ลองเคี้ยวดู
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองกินพี่กิติส่งอะไรให้ผมกินหมดวันเนี้ยอือหือ
จะมีกลิ่นเฉพาะ
น้องตู่
โดย
มันเป็นคล้ายๆไม้เนี่ย
โดยมันเป็นสะคานเป็นธัญพืชตัวนี้
อ่าเป็นไม้ เป็นธัญพืช
เป็นธัญพืช
เวลาเรากินไปจะเฮ็ดให้มันเย็นใน
อืม
อ่า
เขาให้กินไปทั้งชิ้นเลยใช่ไหม
อันนี้
อันกินแต่ทางใน
ข้างใน
ย่ำกันนะแต่ว่าเราคายที่มัน
อ่า
ไข่ไข่ไก่
อ่อนเป็นในมันจะเป็นอ่อนๆที่ว่าอยู่ในหั้นนะจะมีความเผ็ดนิดนึงแล้วก็เย็นนิดนึง
เหมือนกับทานอ้อยอ่ะทานอ้อยแล้วก็ทาน
แล้วมันซ่า
ซ่าๆใช่มีกลิ่น
นี่นะ
ๆมันช่วยอะไรฮะตัวนี้
เนี่ยเป็นกลิ่นเฉพาะของตัว
มันช่วยขับอันทางในที่ว่ามันเวลาเราร้อนเนาะจะช่วยให้มันเย็น
อ๋อ
ร้อนใน
ใน
ร้อนใน
โดย ที่เรา
พี่กิติส่งอะไรผมทานหมด เอาละครับท่านผู้ชมเมนูที่สองเจอไปอีกหนึ่งเมนูเนื้อควายนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะเป็นเมนูที่สามนะครับ เรามีหลายเมนูกันท่านผู้ชมฮะเมนูที่สามผมเห็น อ่าคล้ายๆกับ จะเรียกว่าพิติมันมันนุ่มๆนะต้องถาม
มันเจลลี่เจลลี่หรือ
เออต้องถามน้องตู่น้องตู่นี่คืออะไรครับ
คล้ายเฉาก๊วย
อันหม้อน้อยเราเฮ็ดมาจากธัญพืชของลาวที่ว่าดั้งเดิมโดย
เป็นธัญพืชของเรา
เราอันเวลาที่ว่าเราคั้นก่อนจะเป็นนี่เราจะบ่ได้ใส่สารมาหยังเราไปใส่น้ำคองเนาะคั้นกับน้ำคองมันจะออกมาเป็นตอนนี้
อ๋อ
โดยที่บ่ใส่หยังเลย
อืมไม่ได้ปนอะไรเลยเนาะ
โดยแม่นแหละ มันจะเป็น
เป็นธัญพืชพี่กิติ
เป็นธัญพืชครับ
ท่านผู้ชมดูดิฮะ มันนุ่มนิ่มมากเลย เดี๋ยวผมจะลองทานว่ารสชาติเป็นไง อืม รสชาติจะไม่มีมันจะมีเฉพาะน้ำซุปพวกนี้เข้าไปแค่ไหม <coughs> นี่เป็นเป็นของทาน เป็นของหวานได้ไหม
อันเฮ็ดเป็นของหวานก็ได้เฮ็ดเป็นของคาวก็ได้ มันเป็นของทานเล่น
เออ พี่กิติผมว่าเป็นมันเป็นของหวานได้
ครับ เป็นของหวานได้
เป็นของหวานได้
ครับ
นี่น้ำซุปจะออกอ่าเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็จะเปรี้ยวหน่อยเนาะ
โดย
เปรี้ยวหน่อยหม้อน้อยใช่ไหมพี่ติ
ครับหม้อน้อยหม้อน้อยนี่จะหาทานยากนะครับ
หม้อน้อย
ไม่ไม่ค่อยมี
มันแล้วแล้ว
มีเฉพาะมีเฉพาะที่หลวงพระบาง
คือรสชาติ
แล้วก็ในประเทศลาวเนี่ยครับ
รสชาติมันเหมือนกับ อ่า เผ็ดนิดๆแล้วก็เปรี้ยวหน่อยแล้วก็แต่ไอตัวหม้อเนี่ยผมว่ามันนุ่มมาก
โดยแม่นแหละ
นุ่ม เมื่อกี้น้องตู่บอกว่ามันมี อ่า เป็นฤดูกาลไม่ได้มีทั้งปี
โดย บ่มีทั้งปีมีแต่ฤดูยามหนาว
อ๋อ
เราฤดูหนาว
พี่กิติ
หน้าหนาว
แล้วพี่กิติตัวเนี้ยเอาไปน่าจะทำของหวานได้เนาะ
ทำขนมได้
ทำขนมได้นะน้องตู่
โดยเฮ็ดเป็นน้ำหวาน
เป็นน้ำน้ำหวานเป็นน้ำดื่มแบบ
อ่
น้ำอัดลม
แก๊กฮวยนะเออแบบไอ้ครับ
าคล้ายๆเจลลี่เรา อร่อย อร่อยครับ
เฉาก๊วยแบบเฉาก๊วยนะครับ
เมนูที่สามหม้อน้อย ผมรู้สึกจะเริ่มอิ่มแล้วฮะเพราะความอร่อยเนี่ยแหละเชฟตู่นั่งมองผมถ้าไม่อร่อยก็ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาไม่ได้ รสชาติดีพี่ติรสชาติดี
ครับ
ฝากไว้ด้วยหม้อน้อยเนาะ
หม้อน้อย
โดย
หม้อน้อย
ทีทีห้าสิบหกนะครับ
หม้อน้อย
ตีห้าสิบหกหาทานยากครับ
หาทานยากครับ
confirm ผู้ชมครับ หลังจากที่เราทานส่วนที่เป็นน้ำนะฮะ ตอนนี้เราจะทานของแห้งนะครับไส้อั่วหลวงพระบางนะครับ นี่อั่ว
อั่วเครื่องค่ะ
อั่วเครื่อง พี่กิติครับ พี่กิติบอกให้ผม
บ่ายกับ
บายใช่ไหม
กับ
บายนี่คืออะไรพี่ติ
จิ้ม
กิน โดย
จิ้ม
ตักกิน ตักกินกับแจ่ว
ดูที่มาบายกับผม
อ่ากับกับแจ่วครับ
นี่นะฮะ
แจ่วบอง
แจวบองแจวบอง
แจ่วบองครับ
ท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่า น้องตู่บอกมาครับเมื่อกี้ว่าต้องทานให้ครบนะฮะ ต้องบายพี่ติบอกบาย ผมไม่รู้บายอะไร ก็คือเอาเอามาป้ายหรือแต้มนะฮะน้องตู่นี่เนื้อหรือหมู
อันหมู
อันนี้หมู อันนี้หมูนะครับ อืมเคี้ยวไปเนี่ยเนื้อหมู
ครับ
เราไม่อยากเปรียบเทียบนะบ้านเรามีแต่เครื่องไอ้นี่เนื้อหมู
หมู
หมูจริงๆฮะเนี่ย สัมผัสได้เลยท่านผู้ชมคือหมู นี่เป็นสูตรของหลวงพระบางเนาะ
โดย สูตรหลวงพระบางหากินได้แต่อยู่หลวงพระบาง
อืมถ้ามาหลวงพระบางแล้วถ้าเรากินไส้อั่วเนี่ยเราบอกหลวงพระบางนี่จะได้รสชาติพวกนี้เลยใช่ไหม
โดย แม่นแล้ว
เฉพาะที่ T56 นะ
ครับทีห้าหก
T56 โหรสชาติเป็นเอกลักษณ์จริง
อันนี้เชฟเขาโขกกับมือตำกับมือ
ต้องตำกับมือนะฮะ
ครับ จะมีหนังหนังควาย
หนังควาย
ที่ลอง
มีอะไรอีกน้องตู่มีอะไรอีกครับเนี่ย
ดูหนังควาย
โดย มันมีมีหนัง
นี่มันมันจะมีหนังควายผสม
โดย
อืมน้องตู่จ๋า
โดย
ทานอย่างเดียวก็อร่อยคู่กับข้าว
อืม
ท่านผู้ชมฮะเคี้ยวเจอเลยครับหนังควาย หนังควายเนาะเขาใส่เพื่ออะไรอ่ะ
โดยนะ อันเพื่อความที่ว่าให้มันแจ่วออกมาหอมแล้วก็นุ่ม
อ๋อ เพื่อให้มันหอม
ครับ
ออกหวานนิดๆเผ็ดหน่อยๆ แล้วก็มีหนังควายกรุบๆโอ้โห
อืม หนังควาย
อันนี้สุดยอดเลย อันนี้โดน อันนี้โดน
texture texture
texture โดนฮะแล้วเคี้ยวไปนี่ เจออะไรหนึบๆอยู่ข้างใน แต่ที่อดไม่ได้วันเนี้ยพี่ติบอกยังมาแล้วต้องกินนะที่เนี่ยพกควายอร่อยมาก นี่นะท่านผู้ชมไส้อั่ว
ไส้อั่วควาย
ควาย เนื้อมันจะค้ำๆหน่อย
ครับ
อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
เราจะใส่พวกพวกหม่ำแม่นหยังเข้าไปนำ
สีสันของ ของเนื้อ
คล้ายๆหม่ำไหม
โดย
คล้ายๆใช่ไหมหม่ำบ้านเราเนาะพี่กิพี่กิติบอกพายเหรอคือเอาไปแต้มใช่ไหม
ครับ บ่าย
เอาไปบาย
บ่ายมา
ท่านผู้ชมฮะอั่วควายนะครับ เนี่ย มาที่นี่ต้องกินนะฮะควายหลวงพระบางบอกควายเยอะแล้วก็ควายอร่อยด้วย ไม่บอกไม่รู้ไม่ถูกคือพี่กิติที่นี่เขาจะเครื่อง แต่นี่อาจจะเครื่องเยอะกว่าหมู
ครับ
แต่หมูนี่เคี้ยวไปนี่เจอหมูเลย
อืม
เจอหมูเลย
เจอหมูเลย
ท่านผู้ชมถ้ามาหลวงพระบางแล้วเนี่ย T56 เนี่ยน้องตู่จะดูแลอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับใช่
ฝากด้วยนะมาชิมอาหารพื้นเมือง
ครับ
อาหารชาววังไหมน้องตู่อย่างนี้เขาเรียก
อาหาร
โดยอาหารอาหารพื้นบาง
เป็นอาหารชาววัง
แล้วก็มีอาหารชาววังขายคู่กัน
อ่า อาหารชาววัง ไม่ใช่ปกติแล้วมาลาวผมไม่เคยเจอเมนูแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่เวียงจันทร์หรือที่ไหนเราอาจจะหาไม่เจอก็ได้นะ แต่ถ้ามาที่
ปีห้าหก
สี่ห้าหก
ที่หลวงพระบาง T56 นี่เจอน้องเชฟ
ฮะ
โดย
ตู่แน่ๆ
ครับ ไม่ไม่ใช่อาหารอย่างเดียวครับ มือเบเกอรี่ด้วยเป็นเชฟเบเกอรี่เบอร์หนึ่งของเราครับ
เบเกอรี่ด้วย เดี๋ยวเราจะชิมเบเกอรี่ ยังมีอีกหลายเมนู อีกสักครู่เดี๋ยวจะเป็นเมนูต่อไปอะไรบ้างสักครู่ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราทานเมนูหนักๆมาแล้วฮะตอนนี้ก็จะเป็นเมนูเบาๆครับน้องตู่ครับนี่คือ
ไข่แผ่น
ไข่แคนพี่ติ
ไข่แผ่นลง
อธิบายดิ
ไผ่ไผ่ไผ่แผ่นไผ่แผ่นนี่มันเป็นพืชที่มาจากน้ำน้ำไหลที่มีระบบนิเวศดีสะอาด แต่อยู่ในช่วงหน้าหนาวเนาะตอนนี้เราเก็บช่วงหน้าหนาวเอา
โดย
เอาสาหร่ายเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะครับ
แต่ถ้าถ้านึกไม่ออกก็คือสาหร่าย
สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายเลยแต่คุณสมบัติพิเศษ
สาหร่ายลาว
สาหร่ายลาว
ครับ
คุณสมบัติพิเศษที่นี่อ่าเมื่อกี้น้องตู่อธิบายสั้น ๆ ว่า มันเป็นอ่าพืชที่อยู่ในน้ำต้องต้องสะอาดเนาะ
โดยต้องเก็บในอันที่ว่ามันเป็นน้ำไหล
อืม
ที่ว่าน้ำนิ่งเราก็จะเก็บบ่ได้เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้อันขี้ฝุ่นมันตีกลับมาแล้วมันจะมีหักที่ว่ามันบ่สะอาด
อ๋อ แล้วเราก็ไม่ใช่เอามาทอดอย่างนี้ได้เมนูเดียว มันสามารถที่จะไปปรุงอาหาร
ไปแปรรูปได้หลายเมนู
หลายเมนูนะ
โดย
พี่สินี่ตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกันครับ
โดยตัวเดียว
ตัวเดียวกันเพราะผมเห็นหนังควายนะ
นี่ครับ
อืมจากที่นี่ทำไมมัน
แจ่วบองที่ขึ้นชื่อ
เออ
ของของเรานี่เป็นเป็นเป็นสูตร
ต้องบอกว่าขึ้นชื่อที่ตีห้าหกป่ะ
เป็นเป็นสูตรเฉพาะของ T56 ครับ ของเชฟเขาเชฟเขารังสรรค์ขึ้นมาเป็นสูตรเฉพาะครับ
เป็นสูตร เป็นเป็นสูตรของเชฟเลย
โดย
แต่ที่โดนเมื่อกี้ก็คือหนังควาย
ครับเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ของเราส่งไปเวียงจันทร์ส่งไปหลายสาขา
กรุบกรุบ อืม
โดย
นะครับ เป็นสูตรเฉพาะของหลวงพระบาง
บอกบอสด้วยต่อไปใส่กระปุกขายนะใส่กระปุกขาย
โดย เพราะว่ารสชาติมันจะแตกต่างกับที่ว่าอยู่ตลาด
อืม
อืม
ท่านผู้ชมแจ่วโดนจริงๆฮะรสชาติเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรอะคลุกกับข้าวเจ้าก็กินได้แล้ว ไม่ต้องมี
อืม
โดยกินกับข้าว
อะไรเลยนะ
ครับ
กินกับผัก
ร้อนๆ
ครับ
กินกับผักก็อย่างนี้เลยนะ
อืม ครับ
พูดแล้วหิวเลยอะน้องตู่ครับนี่คือ
คะน้าปลาน้ำข้อง
ขนาบปลา
ขนาบขนาบปลา
ขนาบปลาก็คือห่อหมกนะ
หมกปลา
เอาหมกปลาไม่ถึงก็เป็นห่อหมก เพราะถ้าห่อหมกนี่มันจะต้องมีมีเครื่องมีเครื่องใช่ไหม
ครับ
น้องตู่ครับวิธีทานก็คือ แกะออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
โดยแม่นแล้ว
ท่านผู้ชมฮะเมนูนี้ต้องใช้มือนะครับ โอ้โห น้องตู่ครับนี่คืออะไรฮะเนี่ย
ปลาเนื้อปลาน้ำโขงโดย
ปลาน้ำโขงใช่ไหม
นี่เราใช้ปลาอะไร
ปลาเคิง
ปลากึ่ง
มีมีปลาหลายชนิดไหมหรือว่าใช้ปลาชนิดเดียวฮะ
ปลาชนิดเดียว
ปลาชนิดเดียวโดย
ชนิดเดียวเลยใช่ไหมชื่อปลาอะไรครับ
ปลาเคิง
ปลาคึง
พี่กิติปลาขึงเป็น
โดย โดย
ปลาคังปลาคังครับ
ภาษาปลาคัง เป็นภาษาของเขาเนาะ
ครับ
เป็นภาษาพื้นถิ่นแล้วกันนะผมบอกเป็นภาษาของเขา เดี๋ยวผมจะลองชิมที่กิติบอกอร่อย
โดยมันจะมีความนุ่ม
เพราะว่าเมนูเมนูนี้ทานเล่นหรือว่าทานกับข้าว
ทานกับข้าว
ทานกับข้าว
โดยกับข้าวกับผัก
โอ้โหปลาทำไมมันขาวจังอะถ้าภาคกลางบ้านเราเขาเรียกปลาคังเปล่า
ปลาคัง
ปลาคังครับ
ครับ
นี่นะฮะมาเจอปลาคังหลวงพระบางฮะน้องตู่ใช้ขนาบเนาะเขาเรียกอะไร
ครับขนาด
ขนาบ อือหือท่านผู้ชม เนื้อปลาสด นุ่ม แล้วมันมีน้องตู่ครับมันมีคล้าย ๆกับ ส่วนผสมที่ที่เราใช้เพื่อดับคาวใช่ไหมตัวนี้
โดยแม่นแหละมีอัน
พวกสมุนไพร
สมุนไพร
ครับ
สมุนไพร
ท่านผู้ชมฮะ มันจะมีส่วนผสมของสมุนไพรแต่ไม่ใช่เครื่องแกงเนาะ
บ่แม่น
ไม่ใช่เครื่องแกงแต่เป็น
สมุนไพรครับ
มันจะมีตะไคร้ผักอี
สมุนไพร
ครับ
ตู่
มีตะไคร้
โดยมีผักอีตู่แล้วก็
ผักอีตู้โหระพา
โหระพามาหยังใส่ เพราะว่ามันคาวคาว
เพื่อแม่มันขาวดับคาว
โดย
พิติอร่อยอ่ะ
ครับ
อร่อย อร่อยท่านผู้ชม
ปลาปลาสด
โดยปลานี่เราคัดมาโดยเฉพาะ
เราใช้ปลา
อืม
ตัวนี้
น้องตู่บอกว่ายังไงต้องมี นี่เครื่อง
โดย
ผัก
เคียง
ผักกับ
ผักเคียง
ผักเครื่องเคียง เดี๋ยวผมจะลองทาน นี่หน่อไม้นะ
หน่อไม้
มาที่เนี่ยเมนูผักอย่างเดียวก็
ครับ
อยู่ได้สบายเลย แล้วก็เมนูผักเนี่ย กินที่นี่ไม่ต้องระแวงระวังเลยฮะ เพราะออร์แกนิกหมดเนาะธรรมชาติ
ออร์แกนิกหมดครับ
โดย
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติไม่มีไม่มีส่วนผสมสารเคมี
ธรรมชาติ
อืมท่านผู้ชมรบกวนเวลาท่านผู้ชมมาเยอะแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหิวน้องตู่ครับ ที่เราอยู่นี่ก็คือ สถานที่
อ๋อ อันร้าน T56 อยู่ไกลกับแคมป์ของ
อ่าภาคกลางก็คือ
น้ำโขงติดโขงติดโขงติดแม่น้ำโขง
อยู่ใกล้กับน้ำโขง
ครับ
ของเราก็คือถ้ามาหลวงพระบางแล้วเนี่ย T56 มีสาขาเดียวใช่ไหม
ครับ
โดย
มีสาขาเดียว
ปักมาเลยนะ
มาเลยครับตีห้าหก
ห่างจากห่างจากอะไรนะสี่แยกประชารัฐ
อ่า ประชานิยม
อันประชานิยม
เออประชานิยมแบบประชารัฐเดี๋ยวไทยแลนด์
ประชานิยมสามสามแยกประชานิยม
สามแยกประชานิยมแล้วก็ถามเลยว่า T56 อยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
ร้านกาแฟก็สวย
สวย
อาหารก็อร่อย
โดย
เชฟก็น่ารัก
ครับ เบเกอรี่ก็อร่อย
เบเกอรี่ก็อร่อยเอาละครับฝากท่านผู้ชมไว้ด้วย
โดย
ถ้ามาที่ T56 แล้วเนี่ยยังไงเจอแน่ครับเชฟตู่เชฟน้องตู่ของเราน่ารักมากฮะวันนี้มานั่งเสียเวลาอยู่กับเราขณะข้างในครัวมีออเดอร์นะฮะแต่มานั่งคุยกับเรา ขอบพระคุณน้องตู่มากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณพี่ติมาก
โดยขอบใจคือกัน
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณมาก